เฮ้ย พร้อมรับทรัพย์กันหรือยังกับเชิญยิ้ม by Renny ครับนะฮะนี่คือการรวมตัวกันระหว่างนะครับ เชิญยิ้มนำโดยพี่เป็ดเชิญยิ้ม และ Renny คอร์ปอเรชั่นนำโดยดรอาริยาปังนะครับสองพลังผนึกกันนะฮะระหว่างนะครับ แบรนด์ที่ให้ความสุขกับคนมานานหลายปี และแบรนด์ที่เป็นเจ้าของธุรกิจอัตโนมัตินะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี้คือกองทัพที่จะทำให้คุณมีรายได้สร้างอาชีพ สร้างเงินให้กับคน โอ้และนี่เลยคือ original เลยนะครับของทาง Renny และทางนะครับเชิญยิ้มนะครับเชิญยิ้ม Vending ครับตู้กดสินค้าครับต้องบอกว่าตู้นี้นะครับคุณจะจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะใส่เครื่องดื่มนะครับแล้วมันจะเย็นตลอดเวลามันฉ่ำมากเลยนะครับตู้นี้มีไว้หน้าร้านก็สามารถทำให้คุณสร้างรายได้ได้ตลอดครับเพราะว่าคุณก็ดื่มตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นกาฟงกาแฟเครื่องดื่มบำรุงกำลังเครื่องดื่มวิตามินนะครับสามารถเอาไว้ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ตู้นี้นะครับราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคุณสามารถที่จะดาวน์แล้วก็ผ่อนอีก สอง งวดได้กับเชิญยิ้ม Vending ครับ ตู้กดสินค้าครับ